อันนี้เป๋นคลิปวิดีโอธรรมดาตี้ผมจะเอามาถ่ายหื้อผ่อว่าปลูกไปแล้วอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวบางคนจะว่าของเขานี่มันผีบ้ากั๋นนี่ มาปลูกกล้วยยามแล้ง ปลูก เอามาหื้อผ่อว่า บ้าก็บ้าแล้วครับ เพราะว่ามันดินเปียะขนาดนี้เลยนะครับนี่ โอ้ เนี่ย ดินมันเปียะ เพราะมันอยู่ฮิมห้วยนะครับ เนี่ย น้ำห้วยก็ไหลอยู่เนี่ยครับ น้ำห้วยหัวนาเนี่ยครับ เนี่ย แต่วันนี้ฟ้าบอลแล้วครับ ตี้เฮามาวันนั้นนี่ เฮายังบ่หันบอลนะ ขนาดนี้ห้วยขนาดนะครับ โอ้ เขียวจ๋นปอเป๋นป่าเป๋นดงเนี้ย ผมก็เลยกึ๊ดว่าปลูกมันก็ต้องรอดเนาะ เผื่อฝนตกมาปี๋หน้ามันจะได้มีหน่อแล้วครับ เฮาจะได้มาถ่ายทำซ้ำ อันนี้คือผ่อต้นกล้วย
ปลูกไปวางแล้ว
กล้วย นี่ฮ้องกล้วยไต้เนาะ น้ำว้า คนไทยฮ้องน้ำว้า อันนี้สวนอาจ๋ารย์ป๊อกหื้อมาครับ สวนครูป๊อกหื้อมา ครับนะครับ พระเอกของเฮา ออกทุกคลิปอะ อันเนี้ยก็กล้วยไต้ บ้านเฮาฮ้องกล้วยไต้ขี้เต๋อ <laughs> อุ้ยหวานนะ <laughs> จื้อมันหยังมางามขนาด เพราะเวลามันจะเจ๊ะแมะๆ ต๋อนตี้เฮาได้เป๋นละอ่อนแล้วก็แม่เอาจ้อนเคาะไส้ขว้างเอากะเนื้อมันป้อนปากเฮาเนี่ยเนาะ มันเหมือนขี้เต๋อไง
โปรตีนสูง
โปรตีนสูง น่ากิ๋นครับ จื้อนี่นะ จะไปรังเกียจ เพราะบางเตื้อเฮาคากบ่ตัน เฮาก็ลื่นพ่องนั่นน่ะ <laughs> นี่ก็ <coughs> สดมาหันแล้วก็นี่คนหลาย บ่ฮู้จะคากจะใด <laughs> ตัดใจ๋ลื่นนี่ เฮ้ย แล้วไปเนาะ ก็ของเฮานะ ไปรังเกียจมันหยัง ผมจะปาไปผ่อตั๊ดตี้ก่ำลังปลูกนะ หมู่นี้อาจจะเป๋นหน่อน้อยหน่อยนะครับ เนี่ย ผมหื้อผ่อว่าตี้ปลูกมันไปแล้ว ดินดีขนาดไหน ดินร่วนปนทรายอย่างตี้เหมือนทฤษฎีเปิ้นว่าเลยครับ ดินร่วน สูนทราย อ่ะ หื้อผ่อนะ เนี่ยฮะ ดินร่วนปนทรายของเปิ้น สุดยอดแห่งดินเนี่ย ใผเยียะสวนเยียะหยังก็อยากได้ดินตี้อะครับ แถมปอมันอยู่ในระดับพื้นที่ตี้บ่ค่อยสูงนักเนาะ มันก็เลย มันก็เลยมีโอกาสรอดเนี่ย ผมจะ โอ้ ตังปู๊นหันก่อครับ กล้วยแดงร่อนๆ นะครับ โดยธรรมชาติมันก็มีของมันอยู่หั้นนะ แต่เฮามาเสริมตอนนี้ เดี๋ยวโอกาสวันใดตี้มีเวลาพร้อมๆ กั๋นแหมก็จะมาแหมใหม่ครับ ผมหันละ ผมก็จะไปขุดนี่เนาะครับเนาะ เนี่ย หน่อน้อยหมู่เนี่ย ปะเลอะปะเต๋อ เฮาบ่ต้องเอามาก็ได้ เพราะเดี๋ยวถ้ามันก็จะเอามาปลูกต๋ามหมู่ตี้ผมปลูกเนี่ยนะ เลาะตรงเนี้ย เอาเป๋นว่าเฮาจะเว้นเฉพาะฮ่อมตางเข้าตางออก กับฮิมห้วยนี่เฮาจะบ่ปลูกเตื้อ เฮาก็จะปลูกเลาะๆ ไปตวยสันดอย อะหยังอะ เพราะว่าตี๋นดอยหมู่นี่เนาะ เลาะตี๋นดอยเข้าไปแล้วก็ห้วย อะหยังก็ตี้เฮาไปวันนั้นครับ แล้วเฮาบ่พดมานี่สักกำนั่นน่ะ โอ้ นั่นพื้นที่ดีขนาดเหมือนกั๋น ก็ต้องปลูกเข้าไปตางนั้นตวยครับ
นี่มีพื้นที่ประมาณ 10 ไร่
เนาะ เอาเฉพาะปี๋เนี่ยปลูก 10 ไร่ก็ปอ เดี๋ยวจะต๋ายหื้อก่อน เดี๋ยวจะหมดแฮงหื้อก่อนครับ ผมจะหื้อผ่อวิธีก๋านปลูกแบบอย่างง่ายของผมนะ <laughs> โอ้ สั่นๆ หน่อยนะ ผมเอากล้องติดกับอันขาตั้ง ผมเหลือสองสามหน่อ เอาหน่อนี่เนาะ เนี่ย ปลูกง่ายๆ ครับ จ่อมเสร็จก็เอาขบกเคาะ ติดไปเลย ใผอยากมาปลูกนะ มันบ่ใจ้เป๋นเรื่องยากครับ มันใจ๊แฮงนิดหน่อย ไอ้ต๋อนยากต๋อนเอาขุดออกจากตี้มันนั่นกะ ยังจะยากอยู่นี่นะครับ ต๋อนปลูกนี่มันยังง่ายละ เนี่ย ต๋อนปลูกนี่มันยังง่าย ต๋อนขุดนี่ยังอิดหน่อย แต่ว่าขุดเจ็บมือหมดแล้วครับ อ่ะ โอเค โตย
เขาขลับ
ขลับ โอ้ เดี๋ยวไปพะเยาจะได้เห็นอันขลับละ ลับไปตวย ลับไปตวยก็ได้อยู่ค่ะ
ลับตาย
ฝั่งนี้ลับเน่อ อี
นี่ฮะ เอาไปอัน
เอาไปต่อ
ขุดไว้ หมดละ หลุมเลยเหรอ
ฮะ
ขุดไว้หั้นหลุม
ขุดไว้หั้นหลุมปอละ อ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องงามๆ ก่อน อ่ะ คลิปนี้เอาแต่เอี้ยละครับ มันสั้นๆ เดี๋ยวก่ายกั๋นหื้อก่อน ยาวล้ำไปเนาะ